วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร ประวัติส่วนตัว นายสรเพชญ์ พุทธมาศ เกิดวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2504 สมรสกับนางอุทัย พุทธมาศ ที่อยู่ปัจจุบัน 112 หมู่ 5 บ้านสมสะอาด ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสมสะอาด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา อายุราชการ 39 ปี 9 เดือน คติที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงานคือ ความสำเร็จไม่ได้มาด้วยโชคช่วย มาจากความมุ่งมั่นและเพียรพยายาม ประวัติส่วนตัว นางนุภาพ คำทเนตร เกิดวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2505 สมรสกับนายชูชาติ คำทเนตร ที่อยู่ปัจจุบัน 99 หมู่ 8 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิชาสังคมศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสมสะอาด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา อายุราชการ 32 ปี คติที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงานคือ ไม่มีกำลังใจจากไหน ดีเท่ากำลังใจจากตนเอง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุ กคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน